หม่อมฉันฆ่าพ่อแย่งบัลลังก์ ใจไม่เคยสงบเลยสักคืนเดียว ถ้าออกบวชหรือบำรุงพระสงฆ์ ชีวิตจะพ้นบาปหนักอย่างนี้ได้ไหม พระพุทธเจ้าข้า
ดูก่อนมหาภิก บาปย่อมให้ผล บุญก็ย่อมให้ผล เหมือนเงาตามตน แต่ผู้รู้ทันบาปของตน กล้าเผชิญหน้าด้วยปัญญา ชื่อว่าวางเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงในใจตนเอง
แล้วผลของการบวชแท้จริงคืออะไรพระเจ้าข้า เป็นเพียงผ้ากาสาวพัดตาย หรือมีสิ่งใดเปลี่ยนทั้งชีวิต ทั้งภพหน้าได้จริงๆ
ดูก่อนมหาภิก ข้าพระองค์อยากรู้ว่าชีวิตของผู้บวชต่างจากคฤหัสถ์อย่างไร ตั้งแต่คืนนี้จนถึงวันตาย จงสดับสามัญญผลให้ดีเถิด